เซ็นเซอร์อยู่นี่ ก็ เอาให้เห็นไฟหน้าด้วยสิ
อ่ะเดี๋ยวดิตอนนี้ไฟหน้ามืดอยู่
อ่า อ่า ไฟหน้ายังไม่ติดนะครับ ครับ
คนก็งงว่าทำไมไปถ่ายฝั่งนู้น
ปึ๊บ
ไอ้ย
อ่า ติดแล้ว
โอ้สว่างแล้ว
อ่า อ่า ลอดอุโมงค์ออกมา ปึ๊บ
เจอที่สว่าง
หน่วงแป๊บนึง เออ อ่าดับไฟหลีก่อนด้วย
อ๋อดับโอ้โหตายแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันที่ vtec car shop วันนี้มีของเล่นใหม่มาอีกแล้ว มานั่งรอช่างบิ๊ก วันนี้จะมาติดที่นี่ AUTO Light AUTO Light คืออะไร AUTO Light ก็คือตัวควบคุมการทำงานของไฟหน้า ให้เปิดปิดอัตโนมัติตามลักษณะของแสง เมื่อมีแสงตอนกลางวันตัวไฟหน้าก็ยังไม่เปิดทำงานแต่เมื่อไหร่ที่แบบแสงหมดเจ้าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยที่ตรวจวัดแสงมันก็จะทำการสั่งการให้ไฟหน้าเปิดก็จะเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการใช้งาน เราก็ไม่ต้องคอยพะวงเปิดปิดไฟหน้าเอง เพราะว่ามีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วก็ตัวกล่องควบคุมอันนี้ คอยทำงานแทนเรา แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันทำงาน เราก็สามารถเปิดปิดการทำงานของมันได้ เพราะว่ามันมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่แต่อันนี้มันเป็นของจีนนะ มันไม่ใช่ของ Honda Accent นะ ก็ราคาก็ย่อมเยาวกว่าเยอะ แต่เดี๋ยวให้ช่างบิ๊กเขาติดตั้งให้ก่อนว่า ราคาถูกหลักร้อยเนี่ย มันจะทำงานได้ดีสมราคาหรือเปล่า แต่ความแตกต่างก็คงแตกต่างกันเลยเนาะกับของ Honda Accent
Auto Headlight นะครับ Auto Headlight ปกติเราก็ติดของ Honda Accessory กันอยู่ครับ ก็ ก็ติดง่ายๆใช้สายไฟสี่เส้น อันนี้เป็นตัวรับแสงครับ เซ็นเซอร์รับแสง มีกล่องควบคุม แล้วก็มีชุดสายไฟครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดดูว่ามันจะใช้งานได้บน Honda ไหม บน Honda Jazz ไหม ในกล่องก็จะมีคู่มือบอกวิธีการต่อครับ มีขั้นตอน มีไดอะแกรม แบบนี้ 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 มี มีวิธีการต่อสามแบบครับ กล่องก็คงซ่อนไว้แถวนี้นะครับ
อืม
ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ก็ติดเทปสองหน้า
ทิวแท็บได้เลย
อืม อันนี้คือ รูรับแสงเซ็นเซอร์นะครับ ไว้ติดติดที่กระจกหน้ารถหรือข้างรถก็แล้วแต่ อ่า นี่นี่รูรับแสงนะ ครับ ก็เดี๋ยวเข้าที่มืดปึ๊บ ติด
เข้าอุโมงค์
อ่า ออกจากอุโมงค์ปึ๊บ มันจะหน่วงนิดนึงนะครับ
ยังไม่ดับทันที
อ่า อ่า ดับแล้ว
ดับ
ครับ ต้องหาแสงเยอะหน่อย อ่ะ
เข้าอุโมงค์อีกครั้ง
เข้าเข้าอุโมงค์อีกครั้งหนึ่งปึ๊บ ติดอ่า
ไฟหน้าติด
เอ๊ะ ออกจากอุโมงค์แล้ว หน่วงนิดนึง อ่า แสงน้อย อ่า ดับแล้ว โอเค สรุปก็คือ ได้ step เดียว ก็คือเปิดไฟหน้าเลย ครับ
ปิดปิดก็เปิด
ใช่ครับ
ไม่มีไฟหรี่
เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้สอง step เหมือนของ Honda Accessory นะครับ ของ Honda Accessory ก็จะพอมืดน้อยก็ติดไฟหรี่ก่อน พอมืดมากก็จะติดไฟหน้าใหญ่เลยครับ
อ๋อ อืม
แต่อันเนี้ยคือทีเดียวเลยทั้งไฟหรี่ไฟหน้าพร้อมกันเลย
อ่า อ๋อ
ครับ ดับก็ดับกันพร้อมกัน
อืม
ครับ ในกล่องมีตัวรับแสงก็คือเซ็นเซอร์เล็กๆเนี่ยไว้แปะกับกระจกนะครับ กระจกหน้ารถ อ่า แปะตรงที่เราชอบเราอยากให้มันอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้น เขามีเทปกาวสองหน้ามาให้ด้วยครับ เป็นแบบนี้ มีปลุ มีปลุมาให้แล้วครับ ปลุเป็นช่องวงกลมเพื่อให้แปะตรงนี้ ครับ แปะตรงนี้แล้วก็
ให้เซ็นเซอร์โผล่มา
อ่า แล้วก็เอาแปะกับกระจก เซ็นเซอร์ก็จะไม่ได้ไม่โดนบัง ก็แปะอย่างนี้นะครับ รูรับแสงมันก็โผล่ผมตัดนี้เลยผมตัดนี่เพราะยังไงมันก็เป็นกาวก็เป็นอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราเอาไปใช้อ๋อเดี๋ยวเราเราใช้ต้องใช้เดี๋ยวเราเอาไปใช้กับเซ็นเซอร์สายสีเหลืองนะครับไม่มีสีอ่าแล้วก็ต่อมา เอ ซี ซี แนะนำแนะนำก็ให้เอาเนี้ยต่อ เอ ซี ซี เหมือนกันหรือ อ สองนะครับ เอ ซี ต่อต่อไปก็จะออกมาบวกแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี้ยต่อเก้าไฟต้องการจะออกมาเป็นไฟลบก็ไปทำครับอันนี้เราต้องการให้มันไฟลบเราก็ควบลบเลยออกเลยอ่าผมตัดผมแค่นี้นะครับไม่มีอุปกรณ์ออกสายไฟไม่มีมิเตอร์วัดไฟหลังส่วนสายไฟที่เราไม่ใช้จะตัดทิ้งได้ทำไมแล้วแต่ทำไมแบบนี้เสร็จแล้วเพื่อเพื่อเราอยากจะต่อไปทำอะไรได้ซึ่งต้องจับ Next station.
เอาไว้ตรงนี้แล้วจะได้กดปุ่มได้ง่ายๆ
อืม ถ่ายถ่ายยังไงไม่สะท้อน
อ่าเทส
เอาติดแล้วเหรออ๋อไม่ใช่สีไลท์
เปิดเปิดกุญแจออน เปิด
ก็มันสว่างอยู่อ่ะ มันก็ไม่ติดสิ
<coughs> เปิดกุญแจออนอ๋อมันสว่างไฟอยู่
เออ พี่ต้องเอา
โอเค
ผ้าปิดก่อน
โอเค เฮ้ย
ติดยังอ่ะติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
ทำไมไม่สว่างอ่ะ
อ่าดับแล้วฮะ
มันไม่สว่างอ่ะ
ไม่สว่างเหรอ
เออมันหลีๆไงไม่รู้ เอาใหม่ ดูดิ
มันยังไม่ขึ้น
ฝั่งนู้นสว่างแล้ว
ฝั่งนี้เสีย
แต่ไฟหน้ากูเสีย
อ่าถ่ายฝั่งโน้น
รุ่นใหม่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 
เออถึงว่ามันมันหลีๆวะ
อ่า
มันมีหลีด้วยเหรอ
โอเค เดี๋ยวเอาแสงมานี่ก่อน
เอา
ตอนนี้ นี่ครับเซ็นเซอร์อยู่นี่ ก็ เอาให้เห็นไฟหน้าด้วยสิ
เดี๋ยวดิตอนนี้ไฟหน้ามืดอยู่
อ่า อ่าไฟหน้ายังไม่ติดนะครับ ครับ
คนก็งงว่าทำไมไปถ่ายฝั่งนู้น
ปึ๊บ
ไอ้
อ่าติดแล้ว
สว่างแล้ว
อ่าลอดอุโมงค์ออกมาปึ๊บ
เจอที่สว่าง
หน่วงแป๊บนึงเอออ่าดับไฟหลีก่อนด้วย
อ้าวดาบ โอ้โหตายแล้วพี่ทุบๆฝั่งนี้หน่อยดิมันติดก่อนเดี๋ยวนี้ ดูน่าสงสัยมันอยู่คนละฝั่งกัน
เดี๋ยว ดูสิ อ่าเป็นที่ไฟแล้ว
ติดสิลูก นี่ออกคลิปนะอายเขา
อืม
แดงจัง
อ่า
เดี๋ยวเขานึกว่าแฟชั่น
เฮ้ยน่าสนใจ
อีกทีพี่อีกทีอีกที ฝั่งนั้นใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
อืม
เข้าที่มืด
เข้าที่มืดปุ๊บ
อ๋อ นี่ไม่มีใครอยู่ในรถนะเอาไปไปเดี๋ยวหาว่าโม้
อ่า ออกปุ๊บ
อ่า เอาติด
มีหน่วงมีหน่วง
หน่วงยังกับไฟห้องโดยสาร
ครับพอดี รถรถต้นแบบ <laughs> รถนายแบบ ไฟหน้าข้างนี้เสียครับ
มีอาการผิดปกติ
อ่ามีอาการผิดปกติออกแค่เหลืองๆเปิดสวิตช์เองก็เป็นแบบนี้ครับแต่ข้างซ้ายปกติ
อ่าตอนนี้ขาวอยู่
อ่าไฟหน้า Xenon เอช ไอ ดี ของโรงงานนะครับ หลายคนอาจจะถามว่า เอ้ย แล้วอาการแบบเนี้ย อาการแบบเนี้ย คือหลอดเสียหรือว่าบลาดเสีย
อืม
ไม่ยากครับ ก็ให้เอาหลอดของฝั่งขวามาใส่ฝั่งซ้าย เอาหลอดฝั่งซ้ายไปใส่ฝั่งขวา
อืม
แล้วก็เปิดไฟดู
ส สลับซ้ายสลับซ้ายขวากัน
ใช่ครับ ถ้าหลอดจากขวามาใส่ซ้ายมันติดดี
อืม
ก็แสดงว่าบลาดของฝั่งขวาเสีย
อ๋อ
ครับ ก็ต้องเปลี่ยนบลาด
อ่าฮะ
แต่ถ้าเอาหลอดของฝั่งขวามาใส่ฝั่งซ้าย
ก็ยังเสียอยู่
ยังเสียอยู่ ก็แปลว่าหลอดอันนั้นอะเสีย
อ๋อ
ครับ งานนี้ก็สำเร็จนะครับ AUTO LIGHT จากจีนสามารถต่อกับ Honda Jazz ได้
ก็ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว AUTO LIGHT ที่สั่งซื้อมาจากเมืองจีนเนี่ย คุณภาพโดยรวมก็โอเคนะ แต่ตอนติดตั้งก็อาจจะต้องใช้ฝีมือของช่างเขานิดหน่อย แต่ก็ไม่เกินความสามารถของช่างบิ๊กอยู่แล้ว ทีนี้มาว่ากันเรื่องการใช้งานบ้าง การใช้งานถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์มันจะตรวจจับแสงสว่าง คือถ้าเกิดเราวิ่งบนถนนที่มีไฟสองทางเนี่ยบางช่วงมันก็จะมืด บางช่วงมันก็จะสว่าง ทีนี้ตัวเซ็นเซอร์มันก็จะทำงานแบบว่าติดติดดับดับไปอย่างเงี้ย ช่วงที่มีแสงไฟเยอะอ่ะมันก็อาจจะดับลง พอไปที่มืดอ่ะไฟมันก็ติดขึ้นมาอีก ซึ่งมันก็น่ารำคาญอยู่นะ เพราะว่าไฟมันจะปิดปิดเปิดเปิด แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อการขับขี่ของเราด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเอาขับขับไปถนน <laughs> ไม่มีไฟหน้าซะงั้น ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราใช้งานตอนกลางคืนเนี่ย เราเปิดไฟโดยการเปิดไฟหน้าปกติไปดีกว่า แต่ว่าถ้าตอนกลางวันเราก็เปิดใช้งานตัว AUTO LIGHT นี้ได้ เพราะว่าอย่างเราขับลงอุโมงค์ไปอย่างเงี้ย มืดใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันก็ทำงานเปิดไฟให้เราได้ หรือเข้าไปในที่จอดรถเนี่ย พอเริ่มมืดๆหน่อย มันก็ช่วยเปิดไฟแทนเราได้ อันนี้น่าจะสะดวกกับการใช้งานในเวลากลางวันมากกว่า แต่ว่าถ้าตอนกลางคืนเราก็เปิดใช้การเปิดไฟหน้าแบบปกติไป แต่ก็โดยรวมก็คุ้มค่ากับราคาครับ คิดว่าถ้าใครอยากหาซื้อมาใช้บ้างก็คุ้มค่าครับ แต่ว่าก็คงต้องหาช่างที่มีประสบการณ์ในการติดตั้งนิดนึงนะครับ ก็ยังไงก็คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่ติดตามชมคลิปนี้บ้างนะครับ ไว้รับชมกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรต่อ ติดตามกันนะครับ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง RealLife Motor ด้วยนะครับ